อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องของ อ่า วิชาสังคมศาสนา นะครับ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเรื่องพระรัตนตรัยและไตรสิกขา นะครับโดยคุณครูพิวัฒน์นะครับ วันนี้เราจะทำงานกันหนักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีสองเรื่องก็คือเรื่องของพระรัตนตรัยและก็เรื่องของไตรสิกขา นะครับ ในบทนี้นะครับก็จะพูดถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ หลักคำสอนของพระพุทธศาสนาที่ควรนำไปปฏิบัติได้แก่ พระรัตนตรัยนะครับ คือแก้วสามประการได้แก่พระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ นะครับ ชาวพุทธเองเนี่ยอย่างเราเนี่ยเราควรมีความเชื่อเลื่อมใสใน คุณของพระรัตนตรัยนะครับ เรียกว่าศรัทธาใน คุณของพระรัตนตรัย การศรัทธานี้หมายถึงการศรัทธาสี่อย่างนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันว่าการศรัทธาสี่อย่างหมายความว่าอย่างไร นะครับ แล้วก็มาเรียนรู้พระอันดับแรกก็มาเรียนรู้พระรัตนตรัยกันก่อนนะครับ พระรัตนตรัยเนี่ยมีสามประการหนึ่งพระพุทธหมายถึงพระพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาผู้ค้นพบหลักธรรม เผยแผ่หลักธรรมคำสอนนะครับ ต่อมาคือพระธรรมนะครับ พระธรรมหมายถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ พระสงฆ์พระสงฆ์เนี่ยคือผู้อุปสมบทเป็นพระภิกษุนะครับในพระพุทธศาสนา แล้วก็ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อีกอย่างหนึ่งก็เผยแผ่ให้พวกเรา ได้รับรู้ด้วยว่าหลักธรรมและคำสอนนั้นเนี่ยมี เนื้อหาว่าอย่างไรนะครับ แล้วก็ใช้ในชีวิตอย่างไรนะครับ เช่นพระ หลายท่านที่เป็นพระเกจิอาจารย์ หลายพระองค์นะครับ หรือตามวัดเจ้าวาดอย่างนี้ก็เทศนาเรานะครับ โดยใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์นี่แหละ ในการ เทศเราสั่งสอนเรานะครับ ต่อมาหลักศรัทธาเนี่ยศรัทธาการศรัทธาครูบอกไปแล้วว่า การศรัทธาหรือการเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยในพระพุทธศาสนามีหลักการอยู่สี่หลักการคือ ศรัทธาสี่ หนึ่ง เชื่อว่ากรรมเนี่ยมีอยู่จริง นะครับ โดยเชื่อว่าเมื่อกระทำการสิ่งใดแล้วเนี่ย หรือจงใจทำนะครับ ย่อมเป็นกรรมหรือเป็นกรรมชั่ว ความดี ที่เกิดขึ้นในตนนะครับ พูดง่ายๆคือ ถ้าเราทำดีก็ย่อมได้ดีตอบแทน ถ้าเราทำชั่วก็ได้ความไม่ดีกลับคืนมา เกิดขึ้นแก่ตนเอง นะครับ นี่คือการเชื่อเรื่องที่หนึ่งในพระพุทธศาสนา ส่วนเรื่องที่สอง เชื่อว่าผลกรรมน่ะมีจริง นะครับ เราทำอะไรไว้กับใครยังไงเนี่ย ผลที่ตามมาเนี่ยย่อมเกิดผลเช่นนั้นจริงๆนะครับ ไปขโมยของเขา ผลที่ตามมาก็โดนตำรวจจับ นะครับ ไปด่าเขา ผลที่ตามมาก็โดนเขาด่ากลับ นะครับ ประมาณนี้เนาะเชื่อว่าผลของกรรมมันมีจริง เชื่อว่าสัตว์โลกอ่าเชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตนเอง นะครับก็คือว่าเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ย มีกรรมเป็นของตนเองนั่นแหละการกระทำของตนเองแต่ละคนเนี่ยทำไว้แล้วนะครับอย่างผมอย่างครูก็มีกรรมของครูนักเรียนก็มีกรรมของนักเรียน แต่ขึ้นอยู่กับว่ากรรมของเราเนี่ยเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีนะครับที่ทำมาก่อนหน้านี้ นะครับกรรมดีอาจจะเห็นผลช้าทำชั่วอาจจะเห็นผลเร็ว แต่อย่าทำชั่วให้ทำดีเห็นผลช้าแต่ยั่งยืนความดีคงทนนะครับ ต่อมาอันที่สี่คือเชื่อในพระปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าพูดง่ายๆคือเชื่อในหลักธรรม คำสอนอันประเสริฐของพระพุทธเจ้านั่นเอง นะครับสำหรับการเชื่อมีอยู่สี่อย่างนะครับ ต่อมาพระรัตนตรัยประกอบหนึ่งพระพุทธนะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยคือผู้สั่งสอนหนทางแห่งความดับทุกข์แก่มนุษย์โดยพระองค์เนี่ยทรงบำเพ็ญพุทธกิจห้าประการเป็นประจำแบ่งออกเป็นห้าเวลาหนึ่งช่วงเช้าก็คือบิณฑบาตโปรดสัตว์สนทนากับผู้ทรงเล็งเห็นว่าจะสอนได้นะครับอันนี้เป็น พุทธกิจ ของพระพุทธเจ้าที่ทำเป็นประจำ ช่วงเย็นออกเสด็จไปแสดงธรรมแก่ประชาชนในท้องถิ่น นะครับในสมัยพุทธกาลนะครับช่วงเช้าก็ทรงประทานโอวาทแก่เหล่าช่วงค่ำทรงประทานโอวาทแก่เหล่าภิกษุ ช่วงเที่ยงคืนก็ทรงตอบปัญหาแสดงธรรมแก่เทวดาช่วงใกล้รุ่งทรงพิจารณาเลือกบุคคลเสด็จไปโปรดในตอนเช้า นะครับทั้งหมดนี้เป็นกิจวัตรของพระพุทธเจ้าเมื่อพุทธกาลนะครับปัจจุบันนี้ก็มีไหมมีมีบิณฑบาตนะครับแล้วก็เทศตอนเช้า นะครับ แล้วก็มีการให้โอวาทพระสงฆ์ออกแสดงแก่ประชาชนแล้วแต่กาละ เวลาที่เหมาะสมนะครับอาจจะเป็นช่วงกลางคืนก็มี กิจกรรมอย่างเช่นพุทธพุทธบุตรพุทธธรรมอย่างเงี้ยนะครับก็มีการเทศ ตอนกลางคืนช่วงเย็นนะครับ ช่วงเที่ยงคืนตอบปัญหาธรรมแต่ช่วงเที่ยงคืนส่วนมากหลังจาก หลังจาก ที่ครูเคยบวชเป็นพระก็ช่วงเที่ยงคืนประมาณตีสองตีสามอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นการทำวัดเช้าแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ ช่วงใกล้รุ่งก็พิจารณาพระพุทธองค์ทรงพิจารณาว่าจะเลือกใครในการสั่งสอนเพื่อจะให้เข้าใจในพระพุทธศาสนานี้คือภารกิจของพระองค์ในพุทธกาลนะครับแต่ปัจจุบันอย่างที่ครูบอกไปช่วงเช้ามีการบิณฑบาตเทศนานะครับส่วนการประทานโอวาทหรือการสั่งสอนแก่ประชาชนนั้นแล้วก็แล้วแต่กาละอันเหมาะสมกาลเวลาที่เหมาะสมส่วนเวลา เที่ยงคืนนะครับหรือใกล้รุ่งเช้าส่วนมากก็เป็นจะเป็นทำวัดเช้านะครับ ก็แปรผันมาประมาณนี้นะครับ ของพระพุทธนะครับต่อมาพระธรรมหมายถึงคำสอน ที่ทรงบัญญัติไว้ได้ยึดเป็นหลักธรรมนำชีวิต นะครับเพื่อให้หลุดพ้นจากทุกข์นะครับพระธรรมมีดังนี้หนึ่ง ก็คือทุกข์ นะครับ ทุกข์หมายถึงสภาพที่ทนได้ยาก สภาพที่บีบคั้นว่าจะเป็นความทุกข์กาย ทุกข์ใจไม่สบายกายไม่สบายใจ เป็นไข้ปวดศีรษะปวดหัว โดนพ่อแม่ดุด่าอะไรเนี้ยเขาเรียกว่าความทุกข์ สมุทัยคือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์นั้น นะครับ การที่เราถูกด่าเพราะอะไรเกิดจากความอยาก เกิดจากตัณหา เกิดจากเราไม่ถูกใจ เกิดจากเรา อยากได้ เกิดจากเราไม่อยากได้ มันคือเหตุ มันมีเหตุของมันอยู่ เขาเรียกว่าสมุทัย นะครับ ก็คือตัณหาต่างๆนั่นแหละที่เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ ต่อมาความนิโรธ หมายถึงความดับทุกข์ คือภาวะตัณหาดับสิ้นไป ก็คือเราเนี่ยอยากจะดับทุกข์แล้วแหละ เราจะดับ อยากจะดับทุกข์แล้ว เราอยากจะหาหนทาง ให้มันดับสิ้นไป ต้องทำยังไง นะครับ ทีนี้ก็พอทุกข์ มีสมุทัยมีสาเหตุ เราอยากจะดับทุกข์ ทีนี้ก็มีหนทางก็คือมรรคนะครับ หมายถึง ข้อนี้นะครับ หมายถึงข้อปฏิบัติเพื่อให้พ้น ถึงการดับทุกข์นะครับ นี่คือพระธรรม นี่คือหลักธรรมหลักหัวใจสำคัญ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วได้นำมาสอนเรา นี่แหละครับ สิ่งที่มนุษย์เป็นอยู่ก็คือมีอยู่สี่ประการ นี้แหละ นะครับ สุดท้าย หลักกรรมหมายถึงการกระทำโดยเจตนา การกระทำดีเขาเรียกว่ากุศลกรรม กรรมคำกลางๆ มุ่งไปในทางที่ดีก็ได้ มุ่งไปทางในชั่วก็ได้ กรรมก็จะมีสองรูปแบบก็คือกรรมดีและกรรมชั่ว ส่วนการทำชั่วนี่เรียกว่าอกุศลกรรม นะครับ การทำกรรมต่างๆมีเจตนาอยู่สามอย่างในศาสนาของเรา หนึ่ง กายกรรมคือการทำทางกาย ลงมือชกต่อยคนอื่น ประทุษร้ายต้องการต่อยตี นี่คือการกายกรรม หรือการอยากทำบุญก็คืออยากช่วยเหลือยก บีบนวดพ่อแม่นะครับ หรือว่าช่วยสัตว์ต่างๆด้วยมือของเราอะไรก็เรียกว่ากายกรรม กายกรรมก็แบ่งเป็นสองอย่างเหมือนกันนะ กายกรรมการกายกรรมทางกรรมดี กายกรรมทางกรรมชั่วนะครับ วจีกรรมคือการพูดด้วยวาจา วจีก็ จะแบ่งออกเหมือนกัน ก็คือวจี ดี วจีไม่ดี ก็คือการพูดดีกับการพูดไม่ดีนะครับ ต่อมามโนกรรมคือการคิด การนึก การนึกนี่ก็ถือว่า เป็น เป็นมโนกรรมเหมือนกัน เป็นการคิดดี เพราะว่าก่อนที่เราจะกระทำอะไรสิ่งสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็ต้องเกิดจากการทำกรรม อ่า การคิดก่อน ถ้าคิดดีมันก็จะทำดี ถ้าคิดไม่ดีก็จะทำไม่ดี ฉะนั้นแล้วเนี่ย มโนกรรมจะให้เรา นึกแต่สิ่งทำที่ดีๆนะครับ ต่อมาพระสงฆ์ พระสงฆ์เนี่ยเป็นสาวกที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วนำมาสอนเผยแผ่แก่คนทั่วไปนะครับ หนึ่ง เป็นผู้ประพฤติชอบตามธรรมวินัย สอง เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับในการ ทำศีลธรรม ประพฤติดีตาม เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับสำหรับข้อสอง ข้อสาม เรียนรู้พระธรรมนำมาสอนบุคคลทั่วไป นะครับ เพื่อให้รู้ประพฤติปฏิบัติตามนะครับ เป็นผู้นำและสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา นะครับ อันนี้คือหน้าที่ของพระสงฆ์ นะครับ เป็นพระผู้ปฏิบัติตามแล้วก็ สืบทอดให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ ให้ได้รับรับรู้รับทราบและรักษาให้คงอยู่ต่อไปนานๆ อันนี้คือใบงานนะครับ ให้นักเรียนทำใส่สมุดนะครับ กลับไปดูคลิปแล้วก็เปิดดู ใส่สมุดของเราวันนี้มีสองงานนะครับ จะหนักหน่อยนะครับ ตามเนื้อหาของการเรียน อันนี้คือใบงานที่หนึ่งนะครับ เขียนตามนี้ลงในสมุดนะ ลูกแล้วก็ถ่ายลงไปใน อัลบั้มนะครับ ต่อไปเรื่องของไตรสิกขา ไตรสิกขานี่จะว่าด้วยการของฝึกอบรมกายวาจาใจ นะครับ กายวาจาจิตและปัญญาให้พัฒนายิ่งขึ้นทำยังไงไปดูกัน นะครับ ไตรสิกขาหมายถึงการอบรมวาจากายวาจาใจและปัญญาให้พัฒนายิ่งขึ้น แน่นอนการพัฒนาหมายถึงการทำดี ดียิ่งขึ้น การทำให้กายเราดีขึ้นทำยังไง การทำให้วาจาเราดีขึ้นทำยังไง การทำให้จิตเราดีขึ้นทำยังไง และเกิดปัญญาทำยังไง ไปดูกัน นะครับ หนึ่ง ปฏิบัติตามหลัก เนี่ยมีอยู่สามอย่าง ไตรสิกขามีดังนี้นะ อธิศีลสิกขาหรือศีลนั่นเอง อบรมกายวาจาให้สงบเรียบร้อยประกอบด้วยอาชีพสุจริตเป็นปกติ พูดง่ายๆคือ อย่าทาอย่าสร้างความอื่นให้อย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น นะครับ ด้วยกายหรือวาจาก็ตาม อันไหนที่เราพิจารณาแล้วว่าการ ทำออกไป การกระทำออกไป หรือการพูดออกไป หรือการทำอะไรกระทำออกไปแล้วมันทำให้เกิดความเดือดร้อนกับคนอื่น เราอย่าทำ นี่เรียกว่าศีล นะครับ พูดง่ายๆคือเอาศีลห้าแล้วกันนะ ยกตัวอย่าง ศีลห้า ถ้าเราปฏิบัติตามศีลห้า ก็ถือว่าเราทำทำตามอธิกศีลในนี้นะครับ ก็จะทำให้กายวาจาเราสงบเรียบร้อยเป็นปกติ นะครับ ต่อไป สมาธิอธิจิตตสิกขานะครับ หมายถึงการอบรมทางจิตให้สงบไม่ฟุ้งซ่าน พูดง่ายๆก็คือตัวนี้คือการฝึกสมาธิ หากเราฝึกสมาธิอยู่ประจำนะครับ นั่งเฝ้าลมหายใจเข้าออกพุทโธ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  นะครับ ก็จะทำให้จิตใจเราสงบ เพราะว่าเรากำหนดจิตอยู่กับตนเองนะครับ จะไม่ฟุ้งซ่าน สมาธิมีข้อดีอย่างไรนะครับ ดีในเรื่องของการสามารถใช้จดจ่อในการเรียนและการศึกษาสิ่งดีๆได้อย่างแม่นยำนะครับ หากเราทำข้อสอบแล้วเราตั้งใจแล้วเนี่ย มีสมาธิแล้วเนี่ย ผลที่ตามมาก็คือเราก็จะเกิดปัญญา นะครับ ไม่คิดฟุ้งซ่าน แล้วก็จะเกิดปัญญา อธิกับปัญญาสิกขานะครับ เมื่อเราอบรมฝึกสมาธิดีแล้วเนี่ย ปัญญาก็จะเกิดความรู้แจ้งนะครับ คิดแต่สิ่งดี คิดถูกคิดต้องตามทำนองของธรรมนะครับ อย่างที่ครูบอก มีศีล มีข้อห้ามต่างๆแล้ว กายเราดี มีสมาธิจิตใจ ไม่ฟุ้งซ่าน มีความมุ่งมั่นแน่วแน่ เสร็จแล้วก็จะเกิดปัญญา นะครับ ก็คือเกิดความรู้แจ้ง ซึ่งสิ่งที่เรารู้แจ้งนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีคิดถูกคิดต้องตามทำนองของธรรม นะครับ นี่คือไตรสิกขา ศีลปัญญาสมาธิ สำหรับงานนี้ก็จะมีเป็นใบงานให้ต่างหากนะครับ เราจะทำอยู่สองเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องของพระรัตนตรัยอันที่หนึ่ง แล้วก็เรื่องของไตรสิกขาอันที่สองนะครับ ก็จะถือว่าเป็นสองใบงานในอัลบั้มเดียว เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะครับ จะหนักหน่อยนะลูกวันนี้จะมีสามใบงานเลยนะ รวมถึงวิชาประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับผม แล้วเจอกันในชั่วโมงต่อไปครับ